เอาละค่ะ เรามาต่อกันที่บูธ เจ็ดเอ็ด EXPORT นะคะ แล้วตอนนี้นะคะแก๊กได้มาอยู่ที่หน้า Pontiac นะคะ Star Shape หนึ่งเก้าห้าห้า ที่ผลิตจากสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ หล่อนนะคะ อายุ หกสิบ ปีแล้วหล่อนยัง shape ยังสวยยังสง่างามอีกเลยค่ะ และตอนนี้นะคะแก๊กได้มายืนอยู่หน้า Chevrolet Imperial นะคะ ซึ่งเขาผลิตที่สหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า แล้วหล่อนนะคะมีอายุ ห้าสิบหก ปีค่ะ คันต่อไปเลยนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วเธอมีชื่อว่า Mini Coupe Austin Pickup นั่นเองค่ะ เธอเกิดในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าแปดสาม อายุของเขานะคะ ห้าสิบสี่ ปี ผลิตครั้งแรกที่อังกฤษ แคนาดา และอิตาลีค่ะ และคันสุดท้ายของเรานะคะ เธอมีชื่อว่า Chevrolet Bel Air Sport Coupe เกิดในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด เธอนะคะมีอายุ หกสิบสอง ปี ทำมาจากสหรัฐอเมริกาค่ะ ขออนุญาตพี่กระทิงนะคะ อันนี้เป็นที่เร่งความเร็วของเรือ ส่วนนี้นะคะเป็นตู้หยอดเหรียญ จริงๆแล้วสาธารณะของที่อเมริกาเขาเสียตังค์นะ แล้วเนี่ยเป็นตู้หยอดเหรียญของเขานั่นเอง ราคาไม่รู้อะรู้ไหมเนี้ยอะไร
ปอดไล่รถ
เฮ้ยไม่ใช่ มันคือ เอส โอ เอส เป็นไฟที่แบบขอสัญญาณขอความช่วยเหลือจากบนเรือนะ อันเนี้ย และนี่นะเป็นโทรศัพท์ที่อยู่บนเรือ ฮัลโหลฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ไม่ตอบอ่ะ และนี่นะเป็นตัววัดลมของบนเรือ หมุนได้นะ แต่อย่าหมุนเร็ว เดี๋ยวมันพัง อันนี้นะเป็นตู้โค้กสมัยก่อนเนี่ย หยอดเพียงแค่ห้าเซนนะ หยอดตรงนี้เลย แล้วก็หมุน แล้วก็รับโค้กตรงเนี้ย แล้วก็ดื่มได้เลยค่ะ และนี่นะคะเป็นตู้บุหรี่อัตโนมัติ และนี่ก็เป็น Candy Machine นะคะ ดูข้างในสิคะว่าลูกอมเนี่ยยังเก่าเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับบูธ เจ็ดเอ็ด EXPORT ที่งาน Vintage Fair สองพันสิบหก นะคะ วันนี้แก happy มาก ๆ เลยค่ะ แกได้ของอย่างหนึ่งแล้ว อยากรู้แล้วไหมคะว่ามันคืออะไร
Chevrolet Impala
ไม่ใช่ค่ะ มันคือตัวนี้นี่เอง ตัวนี้น่ะ จะขี่ไปทำงานทุกวันเลยค่ะ เอากลับบ้าน เอากลับบ้าน